ยังใช้เอวให้มากกว่านี้
เอ้ย
โอ้โอ้
เอ้ย
อืม อ่า โอ
อ๋อ้ อ๋อ
ฮะฮิคาริปิดด้วย dropkick แล้วไปกินข้าวกัน
อ่าเฮ้ย เฮ้ย ย่า
พ่อที่ชื่นชอบกีฬามวยปล้ำ ฝึกฝนฉันมาตั้งแต่ตอนฉันยังเป็นเด็ก
โอ้
เออเออ
เพราะอย่างนั้นทำให้ไม่มีใครสู้ฉันได้เลย
เฮ้ยจับได้แล้วฮึ
ฉันมั่นใจในตัวเองมาก ตอนนั้นเอง ที่ฉันได้เจอกับทาคิชิมะ
เก้าร้อยหนึ่งเก้าร้อยสอง
ฮิคาริเด็กคนนี้เล่นมวยปล้ำได้ด้วยนะ
เก้าร้อยสาม ฮะ อ๋อหมอเนี่ยเหรอ หน้าขาวซีดแบบเนี้ยนะ
ก็ยังดีกว่าคนที่ใต้จมูกเปื้อนสีดำแล้วนะ
โถ่เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่เฮ้ยหนวกหูนะ นี่ได้เลยฉันจะสู้กับนายเองเข้ามาเลย
จะดีละ
ฮะ
เดี๋ยวก็ขายขี้หน้าหรอก
เฮ้ย นี่หน่อยแน่เฮ้ย ฮะ เฮ้ย เออ โกหก
อะไรกัน ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยนี่
ฮะ
ทาคิชิมะเค คู่ต่อสู้คนแรกที่ฉันแพ้
นี่หน่อยมาประลองกันใหม่เลยมา
และแล้ว
ตอนฮิคาริเค
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอเคสายแล้วสายแล้ว โอ้ย เฮ้ย
ฮิคาริ
เออ ฮะ
อืม อย่าแพ้เชียวล่ะ
<laughs> โอ้ คอยดูเถอะนะ ร่างกายที่พ่อฝึกฝนมาให้เนี่ยไม่ธรรมดานะ
แต่ลูกบ้าต้องแบบนั้นสิ
งั้นหนูไปนะไปนะพี่
อ๋อ
อ๋อ สมกับเป็นลูกสาวของฉันจริงๆ
เฮ้ย
อรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์จ้า
อรุณสวั สดิ์จ้า
เอาละวันนี้ก็ต้อง เออฮะ
คุณฮานาโซโนะจาก เอส เอ เอส เอ จาก เอส เอ
หา
เอส เอ
อีกแล้วเหรอ
เท่มากๆเลยอ่ะ
ดูชุดฟอร์มนั้นสิน่ารักจัง
คุณฮานาโซโนะเป็นที่สองในชั้นปีมาตลอดเลยนี่ยอดเลยนะ
เออ นี่พวกเธอ
จัดแถว
ว้าว
ว้าวอรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์ค่ะ
เออเออเออคือว่า ฉันบอกแล้วไงว่าให้ทำตัวปกตินะ
ใครนะ
ฮิคาริ
เห็นตาขา
อ๋อ
โอ้ย
สุดยอดเลยอ่ะ
อรุณสวัสดิ์
โทโดอากิระ
ลูกสาวประธานบริษัทสายการบิน
อันดับหกในชั้นปี
อา อากิระ
อากิระย้ายไปเลยอ่ะ
ช่วยไม่ได้นี่ ทั้งชุดฟอร์มทั้งห้องเรียนทั้งวิชาเรียน พวกเราไม่เหมือนคนทั่วไปก็คลาส เอส เอ นี่นะ
Special A เหรอ ฉันไม่ได้เข้าที่นี่เพราะอยากจะเป็น เอส เอ หรอกนะ
ถ้ามองจากคนอื่น แค่เห็นตัวก็แปลกแล้วล่ะ เพราะ เอส เอ เป็นชั้นเรียนหนึ่งเดียวในโรงเรียน ของนักเรียนที่มีผลการเรียนที่ดีที่สุดเจ็ดคนเท่านั้น จุนเมงุมิอรุณสวัสดิ์
อ๋ออ๋อ อรุณสวัสดิ์ครับ
ต้นโพโทสนั่นน่ะดูแข็งแรงดีนะ
อ๋ออ๋อ ครับ
ยามาโมโตะจุน
ลูกชายของโปรดิวเซอร์ค่ายเพลงและนักร้องผู้มีพรสวรรค์
อันดับสามในชั้นปี
อ๋อ
ยามาโมโตะเมงุมิ
พี่สาวฝาแฝดของจุน
อันดับสี่ในชั้นปี
จริงสิ แล้วริวล่ะ
โอ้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 เป็นเด็กดีนะ
ทำอะไรเหรอ
หืม ก็ กำลังให้อาหารน่ะ
ซึจิริว
ลูกชายประธานผู้ผลิตเครื่องกีฬา
อันดับเจ็ดในชั้นปี
เอ๊ะวันนี้ตัวขี้เกียจเหรอ
อ่ามันขี้เหงาน่ะฉันก็เลยต้องพามามาที่โรงเรียนด้วยเนี่ยแหละ
ฮะ น่ารักกว่าที่คิดแฮะอ๋อ
ระวังหน่อยเจ้าเนี่ยเร็วมากนะต่างจากตัวอื่น
นี่บอกกันก่อนสิยะ
เออ
เออ เออเออ
เอ๊ะ
เออฟังหน่อยนะครับ จี
นั่นเนี่ย
ไวโอลินเหรอ เอาสิ
โกหกนะนี่ริวห้ามไว้สิ
ช่วยไม่ได้ฮะ
อ๋อ
สเตย์
เออเออเย้ย
อืมอุ้ย
เฮ้ยสมเป็นริวจริงๆก็อยู่ด้วยกันมาตลอดตั้งแต่ตอนเป็นเด็กนี่เนอะ
อืมทำไมถึงห้ามเขาอ่ะ
เออ นี่เธอไม่เคยฟังสองคนนั้นเล่นดนตรีหรือไง
ฮะ
เหรอ
เออสสศพเหรอฆาตกรรมหรือว่าจิตอาฆาตเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้
ฉันเองอะฉัน ขอ ของกินหน่อย
คารินะทาดาชิ
ลูกชายอธิการบดีของโรงเรียน
อันดับห้าในชั้นปี
อืมอร่อยจังเลยนะครับ
อาหารว่างวันนี้เป็นแซนด์วิชกุ้งกับอะโวคาโดและชาดาจิริน ส่วนถ้วยก็ลองใช้แบบมีลวดลายดูนะ
เฮ้ย แหมพอรู้สึกตัวก็ไปยืนอยู่ที่อ่าวซึงารุซะแล้วเงินก็ไม่มีการ์ดก็ไม่มี
งั้นเหรอ เล่นไม่มาโรงเรียนตั้งอาทิตย์หนึ่งทุกคนเนี่ยเป็นห่วงมากเลยนะ
เดี๋ยวสิ อย่าทำลายบรรยากาศได้ไหมแล้วก็นิสัยหลักลอยเนี่ยช่วยเพลาๆลงหน่อยได้ไหมเล่า
เรียกว่าความโรแมนติกของผู้ชายดีกว่าเอานี่เติมนี่ด้วย
ทำเองสิ เจ้าคนเถื่อนเอ้ย
เอ๊ะ ทาคิชิมะไม่มาเหรอ
อ๋อเมื่อกี้เห็นบอกว่าจะออกไปห้องคอมพิวเตอร์หน่อยนะ
งั้นเหรอ
เหงาเหรอ พอฉันไม่อยู่นะ
ทาคิชิมะ เอ้ยเฮ้ย อย่าอย่าพูดบ้าๆนะก็แค่เรื่องประลองเนี่ย ฉันกลัวว่าเธอจะลืมหรือเปล่าก็เท่านั้นเองอะ
เป็นคนที่ไม่รู้จักเข็ดตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วนะ
ทาคิชิมะเค
ลูกชายประธานเครือทาคาชิมะ
อันดับหนึ่งในชั้นปี
จะอีกกี่ครั้งผลก็เหมือนเดิมแท้ๆ
นี่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมอย่ะครั้งนี้แหละของจริงฉันต้องชนะนายแน่
คาบที่สามเป็นชั่วโมงพละใช่หรือเปล่า
เออ เออใช่
เข้าใจแล้ว ตั้งใจซ้อมให้เยอะๆล่ะ คุณที่สอง
ไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องปกตินะ
นี่ฮิคาริคนแบบนั้นน่ะไม่ต้องไปสนใจหรอกนะ
ยิ่งทะเลาะกันก็ยิ่งสนิทกันน่ะนะ ยังดีกว่าสาวใจยักษ์แถวนี้ตั้งเยอะเลย
สาวใจยักษ์กันฮะ
หน่อยนี่นะ
อ๋อโทษทีนะ เธอมีชื่อว่าฮิคารินี่นะ
เอ๊ะ
คุณที่สอง
อย่าเรียกฉันว่าที่สองนะ ฉันฝืนใจคุณพ่อ เข้าโรงเรียนเนี้ยเพื่อเอาชนะทาคิชิมะ น้อยนะมาประลองใหม่กันเลย
โอ้โห ยอดไปเลย
สุดยอดแล้วที่เป็นคนจาก S A เนอะ
วันนี้ประลองกันด้วยแป้นกระโดดอย่างนั้นเหรอฮิคาริก็ไม่ยอมแพ้เลยฮะ
ก็แง่ละสิฮิคาริที่น่ารักของฉันนี่นา
มาแล้วคำพูดของสาวน่าขยะแขยง
ดีละ
ว้ายอยากได้ใช่ไหมจาก S A ใช่
กระโดดหรือหอก
แต่ฉันก็ยังไม่เคย ชนะทาคิชิมะเลยสักครั้งหนึ่งนี่
โอ้โห ยอดไปเลยเก่งกว่าเยอะ
ไม่เลวเลย
เคลื่อนไหวได้สมบูรณ์แบบไม่มีศูนย์เปล่าเลย
สมแล้วที่เป็นทาคิชิมะแต่ฉันไม่ยอมแพ้หรอก ยาย ยา
ทวินทาวเวอร์เหรอ
ยกสถิติโลกแล้วมั้งเนี่ย
เพิ่มสูงกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ
โอ้โห สูงไปไหน
นี่คือระดับที่สูงที่สุดถ้ากระโดดได้แล้วก็ ฮะ เย้เย้ ฮ่า ฮึบ
โอ้โห
ย่าฮ่าสำเร็จ ฮะ ฮะ เฮ้ย ฮะ
โอ้ย เปลี่ยนไปสามสิบรอบ
ฉันชนะอีกแล้วนะ คุณที่สอง
อืม น่าเสียดายแฮะ
ฮิคาริตอนหดหูก็น่ารัก
ฉันรู้แล้วเธอซาดิสใช่ไหม
เฮ้ยนี่
เย้
เมื่อไหร่ฉันก็พร้อมแข่งกับเธอนะ แต่ผลมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
ต่อไป ลองกันด้วยสอบปลายภาคละ
เข้าใจแล้ว ถ้างั้นก็ตั้งใจเรียนมาเยอะๆล่ะ คุณที่สอง
น้อยแน่เฮ้ย อย่าเรียกฉันว่าคนที่สองนะ ป้าจริงเธอ
เป็น S A แล้วโผล่มาชั่วโมงพละคลาสอื่นแถมแข่งกันเองส่วนตัวเนี่ยนะ
นี่เดี๋ยวมันได้ยินหรอก พูดซะดังเลย
แล้วต่อไปก็เรื่องเรียนเหรอ
ใช่ สัปดาห์หน้าจะสอบแล้วนี่ ฉันอยากทำเพื่อคุณพ่อที่ให้ฉันเข้าเรียนที่นี่ด้วย
ใช่แล้ว
อ่ะชาซินนามอน ใจเย็นๆล่ะ
<laughs> ขอบใจนะ
พักก่อนสักเดี๋ยวเถอะ กระโดดจนเหนื่อยแล้วนี่
อ่าไว้อ่านจบก่อนแล้วกันนะ
ก็ ถือเป็นความสุขอีกทางหนึ่งนะ
อ๋อ นี่อากิระ
อะไรเหรอ
พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสองใช่ไหมะ
เออก็ใช่นะ
อ๋ออืม อืมงั้นเหรอ
หืม